เอาวันนี้เนี่ยผมบอกตรงๆ คนที่เขาไม่เข้าใจ คนที่เขาไม่เข้าใจณจุดหนึ่งผมบอกได้เลยว่าสิ่งหนึ่งที่มันช้างตายทั้งตัวเอาไปบัวมาปิดเนี่ยผมบอกไม่มิดหรอก ผมเชื่ออย่างนั้น แล้วผมก็ไม่เคยละทิ้ง ผมไม่เคยละทิ้งเลยกับเรื่องอะไร กับเรื่องคำว่าคนเราเนี่ย เมื่อมันไม่มีเงินเมื่อหนี้ สินมันรุมเร้านะ FC หนี้สินมันรุมเร้า สภาวะครอบครัวมันโดนกดดันสุดๆเนี่ย เขาจะทำอะไรได้บ้างนะ นี่เอาตรงๆ เมื่อนะจุดหนึ่ง นี่ ถ้าไปถามไฟแนนซ์ได้นะ งวดรถยนต์ของพ่อพระเอกเขาเนี่ย ไม่ได้จ่ายมากี่เดือนละ2 เดือน3 เดือน4 เดือนแล้วใช่ไหม รออะไร รอเมื่อไรว่าเขาจะมายึดรถของเขา มีใครเคยขุดคุยมีใครเคยรู้เรื่องนี้ไหม ยากเพราะว่าอะไรคนเขารู้ก็เฉพาะอยู่ในวงแคบๆของคนอยู่ในครอบครัวเท่านั้น เหตุผลผมก็จะถามง่ายๆว่า มึงจะออกรถมาหาพระแสงคอเงาอะไรทั้งๆที่ยังไม่มีธุรกิจอะไรเลย จะออกรถมาขายปิ้งไก่จะขายไปย่างไก่ย่างแล้วยังไงเอ้าไก่ย่าง ก็ยังใช้รถของตาอยู่ของตาชาญอยู่ หลายหลาย เรื่องอะไรล่ะ เรื่องไปกู้เงินกับสหกรณ์ ดอกร้อยละเท่าไหร่นี่หูบานตะไทยเลยนะ นี่ไปกู้เงินกับธกส.นี่ก็ไม่ใช่ธรรมดา รายจ่ายมากกว่ารายได้ สิ่งหนึ่งที่มันการันตีได้ชัดเจนคืออะไร สภาพความเป็นอยู่ พวกท่านจะเห็นได้ว่าทำไมไม่มีฝาบ้านทำไมไม่มีให้ประตูห้องน้ำก็ไม่มี ทำไมสภาพครอบครัวถึงเป็นแบบนั้นอย่าไปโทษ ถึงว่าเฮ้ยทำไมโอ้ยอย่าไปโทษดวงชะตาชีวิตเลย ผมจะบอกให้ทุกท่านฟังว่า คนเรามันมักใหญ่ไฟสูงเนี่ย มันไม่เคยเจียมสถานะตัวเองเลย แต่ก่อนเคยอยู่สมุทรปราการทำงานอยู่โรงงานมีเงินเดือนเดือนละหมื่นสองหมื่น ค่าโบนัสเท่านั้นเท่านี้ สภาพความเป็นอยู่ณตอนนั้นเนี่ย ผมจะบอกให้ฟังเลยว่า เขาก็คงคิดว่าเราอยู่หมู่บ้านกกอกกกตูมหมู่บ้านขัวสูง ก็จะเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อน ในความคิดของเขา เราไม่มีเงินเดือน แต่สิ่งหนึ่งที่เขากลับมาเนี่ย ความเย่อหยิ่งยโสโอหังว่าตัวเองมีเงินเดือน ตัวเองมีโอ้โหอาจจะมีเงินเยอะมากกว่าเพื่อน แต่พอกลับมา นี่มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ความทะเยอทะยานเกิดขึ้นแล้ว พอกลับมา จากหน้ามือเป็นหลังตีนนบัดนาว เนื่องด้วยเพราะอะไรทุกท่าน เนื่องด้วยว่า น้าตายเนี่ย เขาก็มีบ้านสองชั้นนะ มีเขาปกติคนอีสานก็จะชอบทำบ้านสองชั้นแหละ ก็มีบ้าน ใหญ่โตมโหฬารนะ แล้วแม่ชมพู่ก็มีบ้าน คนที่ไม่มีบ้านที่ไม่มีบ้านเป็นของตัวเองก็จะมีแต่น้องฝนกับน้าแต น้องฝนก็เรียนปริญญาอยู่ น้าแตก็ทำงานอยู่กรุงเทพอยู่ตอนนั้นทำงานอยู่นครปฐมนะ อยู่อำเภออยู่ศาลายานครปฐมตอนนั้นน้าแตทำงานอยู่ ในณตอนนั้นเนี่ยพอกลับมาเขาก็งวยงงว่า มันน่าจะเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อน คิดว่าตัวเองมาอยู่แล้วเนี่ย ตัวเองจะมีความรู้ความสามารถมากกว่าเขาแต่กลับมาแล้วเกิดด้อยค่ามากกว่าเขาเพราะอะไร น้าตายนี่ซื้อรถอีแตนนี่นะซื้อรถด้วยเงินสดนั่นจะบอกให้ แล้วก็จะมีมอเตอร์ไซค์ของเขาแล้วเขาก็มีรถปิกอัพ ไฮลักวีโก้ด้วยนะ ส่วนแม่ชมพู่เขาก็มีมอเตอร์ไซค์มีรถไถ เล็กแล้วก็มีรถไถ คูโบต้าด้วยนะ คันนั้นน่ะ ถ้าว่าราคากันไปแล้วก็เหยียบล้านนะ แต่เผอิญ เมื่อตัวเอง คิดว่าตัวเองจะกลับมาแล้วคนอื่นเขาจะมองว่าตัวเองร่ำรวยมั่งมีเงินทองมีความรู้ความสามารถตัวเองมีเงินเดือนไม่ใช่เลย สิ่งหนึ่งที่มันผิดพลาดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรคืออัธยาศัยพอกลับมาอยากจะเป็น ตัวเองเป็นเขยใหญ่ใช่ไหมล่ะตัวเองเป็นเขยใหญ่ อยากจะมั่งมีเงินทองอยากจะดูดีดูเด่นแต่เขาไม่เคยให้ค่าเลยเพราะอะไร เขาก็บอกว่าเขาก็พออยู่พอกินเขาก็ทำงานกันไปเรื่อยเมาะเมาะแม่แม่น่ะเข้าใจไหมล่ะ แต่ตัวเอง กลับมา มีอะไรบ้าง สิ่งที่น้าแตออกมาพูดคืออะไร ไม่ได้มาตอกย้ำแต่ออกมาพูดว่าต้นสายปลายเหตุของความทะเยอทะยานแล้ว ยืดยาวไปจนถึงทำไมต้องมีคดีของน้องด้วย พอกลับมาไม่มีอะไร แต่ต้องมาอาศัยพ่อตาแม่ยาย เราไม่เคยทวงบุญคุณเลยแม้แต่น้อย เราไม่เคยทวงบุญคุณแต่ต้องมาอาศัย ห้องครัวของพ่อตาแม่ยาย เพื่อเป็นที่พักที่อยู่ที่อาศัยผมถามหน่อยเถอะว่าณตอนนั้นคุณก็มีปัญหาของคุณ จะให้ผมสาธยายไหมล่ะ คุณมีปัญหาของคุณอยู่ที่โรงงานไก่ คุณมีปัญหากันอยู่แล้ว แล้วปัญหานั้นมันน่าอดสูมันน่าขยะแขยง ซึ่งลูกผู้ชายไม่มีปัญหากับเพศแม่นี่ผมบอกได้เลยว่ามันเป็นปัญหาถ้าเป็นน้าแตนะผมบอกกูขยะแขยงเพราะอะไร อย่าไปทำร้ายผู้หญิง แล้วผมถามเถอะว่า เอาไม่ได้ต้องพูดถึงเรื่อง ความเก่าความหลังแล้วกลับมา ตั้งใจทำมาหาอยู่หากินไหมล่ะตั้งใจเก็บหอมรอมริบไหมล่ะ ไม่ใช่ มันตรงกันข้ามที่ผมบอกว่าหน้ามือเป็นหลังตีนเนี่ย ทุกคนเห็นคืออะไร นั่นคือหน้าฉากแรกที่ FC พวกนั้นมันแห่แหน มันสรรเสริญเยินยอว่าเขารักหลานรักน้องชมพู่มากเลยนะ พวกท่านเตรียมอกเตรียมใจไว้ เตรียมอกเตรียมใจไว้สิ่งที่ผมยังไม่พูดอีกเยอะแยะมากมายที่พวกท่านต้องเตรียมอกเตรียมใจ ไปหาน้ำโมบกมาแช่ไว้ในตู้เย็นให้เยอะๆแล้วท่านจะเห็นความบ้าบิ่นยโสโอหังออกมาเองณบัดนาว เมื่อเขารู้ว่าสิ่งที่เขากระทำไปแล้วเนี่ย มันไม่มีใครช่วยเขาได้ แต่ณตอนนี้มันก็ยังมีความหวังอยู่ แล้วที่สำคัญพอมาอยู่บ้าน ออกมาจากโรงงาน ก็มาแสดงพฤติกรรมอีกเยอะแยะมากมาย ไอ้เรื่องล่ำสุรานี่ผมบอกได้เลย หนีไม่พ้นหรอก แค่คนอยู่ในหมู่บ้านเขาแค่ไม่อยากออกมาสาธยายเฉยๆ วีรกรรมนี่อีกยาวไกล แต่ผมบอกได้เลยว่าถ้าจะออกมาต่อล้อต่อเถียงกันมาแต่เดี๋ยวกูฉาบเป็นช็อตๆเดี๋ยวก็หากันกระจาย ที่สำคัญทุกท่าน เมื่อทุกอย่างเนี่ย พอกลับมาอยู่บ้านคิดว่าตัวเองเด่นตัวเองดีเอาตรงๆนะสมมุติว่าน้าแตเนี่ยน้าแต เรียนจบปริญญาตรีมา แล้วไปทำงานซึ่งไม่ประสบความสำเร็จเลยพอกลับมาอยู่บ้าน เฮ้ยคนนั้นคนนี้เขามี แทนที่ว่าก็จะไปอิจฉาริษยาเขากูก็ตั้งหน้าตั้งตากูจะทำ ในธุรกิจกูให้มีเงินเดือนมากกว่าวุฒิปริญญาตรีอีกผมก็มีปณิธานของผมอย่างนั้นว่าเฮ้ย